อีกเรื่องหนึ่งครับที่ตอนนี้พูดถึงกันในวงกว้าง เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายปราบโกง เดิมเป็นกฎหมายปราบโกง 7 ชั่วโคตร อันนี้ลดลงมาเหลือ 4 ชั่วโคตรแต่ในรายละเอียดสังคมก็ยังให้ความสนใจ อาจารย์วิษณุ เครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายพูดถึงกฎหมาย 4 ชั่วโคตรหรือว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยความขัดแย้งประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็หมายรวมถึงนโยบายของภาครัฐ แล้วก็จะไปลงลึกถึงนโยบายของหน่วยงานระดับกรมด้วยสำหรับการออกนโยบายประชานิยม โดยรัฐบาลไหนก็ตาม ก็ไม่ได้ไปห้ามไว้นะครับว่าห้ามทำแต่จะไปถูกห้ามด้วยกฎหมายวินัยการเงินการคลังของภาครัฐที่เป็นตัวกำกับ กฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายลูกตามรัฐธรรมนูญที่กำลังยกร่างตอนนี้ และก็จะไประบุให้ชัดๆว่าการทำประชานิยมคืออะไร แต่ไม่ได้จะไปห้ามว่าต่อไปนี้รัฐบาลไหนๆห้ามทำประชานิยมไม่ใช่นะครับแล้วก็ห้ามเฉพาะการออกนโยบายประชานิยมที่เอื้อประโยชน์กับพวกพ้องเอื้อประโยชน์กับพรรคการเมืองมากกว่าส่วนรวม
คือทางฝั่งของอาจารย์วิษณุนี่บอกแบบนี้ว่าถ้าสมมุติว่าประชานิยมเนี่ยนะฮะประชาชนได้ประโยชน์มากไม่กระทบต่อวินัยการคลังก็สามารถดำเนินการได้เพราะว่าประชานิยมไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดครับซึ่งนักการเมืองก็ยังต้องใช้หาเสียงจะเอาผิดหรือห้ามทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้แล้วก็ยืนยันครับว่าไม่ทำรัฐบาลเนี่ย ทำงานลำบากหากทำด้วยความสุจริตและทำด้วยเหตุและผลนะครับขณะเดียวกันก็พูดถึงร่างพรบว่าด้วยความขัดประโยชน์ระหว่างประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมก็จะเป็นตัวสกัดกั้นระบบอุปถัมภ์แต่อาจจะไม่สามารถที่จะสกัดทั้งหมดได้
ครับ ครับ